สวัสดีจ้าวันนี้พบพ่อก็ช่องครัวบ้านๆอีสานในกรุงนะจ๊ะสวัสดีจ้ากัน พบกับ โซดาซ่าเหมือนเดิมนะทุกคนสิพาทุกคนมาเฮ็ดกระทงกระทงกระทงเฮาสิเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะทุกคนเนาะเจียงร้านไม่ดำเฮ็ดกระทงไม่ดำ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยหยุดหยุดหยุด ง่ายๆเนาะเฮาเอาเข่งปลาทูมาเฮ็ดกระทงเนาะทุกคน มื้อนี้บ่ได้พากิน วาดให้มันได้สามอันสามคน ก่อนอื่นเฮาก็สิมาวาดให้มันเป็นรูปทรงกันเนาะนี่
คือเบียว อายโยอายโยโย
โยโยโย เดี๋ยวให้พี่ไม้ทำก่อนอ่ะ ใส่ อ่ะแล้วกระทงใส่นี่มันเอ้ย เขียงใส่นี่มันสิมีจากอันละมาบัดนี้ เก็บทิ้งเบิดละ
มันยังก็ใส่ เข่งใส่สามตัว
เขียงใส่สามต้นบ่พอใส่ตีมืออื่น ง่ายๆแต่ได้ใจความนะทุกคน
โอ๊ยติด
มาช่วยขับหน่อยดิ
ติด
โอเป็นยังนี่แหละที่จริงอยู่นี่เหลือตั้งเยอะเออ
สลามช่วยขับหน่อยดิ
ใส่อันสามอันสี่อันเจอเสียบังด้วยอันหนึ่ง
ไม่เอา
อ่ะเสียบังไม่เอาค่ะ เจอโซดาด้วยอันหนึ่งสี่อัน อ่ะ
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ไป ไม่ไปจริงๆนะอย่างว่าคนเขามีคู่เนาะทุกคนเนาะ
ผมไม่มีคู่ไม่ได้ไปไหน
เราไม่มีคู่เราก็ไปกับเด็กๆ เด็กๆเด็กๆเด็กๆ
สลามมีคู่วะ
เพิ่มพาสาวไปลอยไหนวันนี้
ไม่ไปครับ
จริงเหรอ
ปกติก็ไม่ได้ไปทุกปีเลย
อ่ะเอามานี่ใส่นี่อีกอันหนึ่ง โอเค
พอที่นั่น อย่าพอที่มัน
เอาจะล้างไหม ล้างรถ
ง่าย ชึบ อ่ะ นี่ จอออกมาแล้วเนาะจอออกมาเลย มันได้ซ้ำ แต่ต้องมาเลาอีกเนาะทุกคนเลาให้มันพอดีกับเข่งหรือบ่สั่นก็เอาเข่ง ใส่ง่ายกว่านี้มาใส่ก็ห้องก็บ่ต้องเลา อันยิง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  ยิงยิงยิงใครจะไปกับยาย โซดาไปไหม
ยกมือ
ไม่ไป
ไม่ไปก็จะเอาไปตอนเล็กๆมันก็ไปนะปีอาจจะจะตตตตตตตอนเล็กๆไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันจะตกอยู่ข้างล่างนั่นแหละเออ
ไปเปล่า ไม่ไปโอ้ดิ
ทำง่ายๆเนาะทุกคน ประหยัดต้นทุนพอ
เสียงอยู่ก็เงียบเลย
ปิดไปก่อนก็ได้ ได้แล้วทุกคนสี่อัน สี่อัน สี่อัน อันนี้เขาเห็นแล้วเขาเห็นทรงเดียวกันนี่แหละเนาะทุกคนเนี่ย อันนี้คือเห็นแล้วแล้ว เพียงแต่ตกแต่งในจักหน่อยก็โอเคแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวรอใบตองก่อนเนาะ
มาหน่อยเอ้ยสดาไป
โอ้ย โอ้ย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 กล่องมันไปแล้วนู่น
ไป ไป
ไปแล้วกล้องไปแล้ว จ้า จ้าจ้า
คิเดอร์
เวลาเขาปักถูกเขาก็สิปักกันสิอ่ะเขาสิปักบ่บ่ให้คือไผ บ่ปักตรงกลางเขาสิปักแบบนี้ เข้ากับร่องเข่งเลยแน่
ลอยแล้วเก็บขึ้นมีบ่บ่เป็นขยะ
ใครเป็นเจ้าอ่ะ
นี่ นี่ <laughs> จ้า
สามเหลี่ยม จัง
เข่งแสดงว่าที่ใหญ่ที่สุดตัวหมู เข่งนี้หรือเปล่า เข่งนี้พอดีเลย โอ้ยพอดีเลยไซส์นี้
โอ้โห มันจะโอ้โหแน่เลย
ฮะ เอาใบกล้วยมาหลอบ
คิดเด้อ
อัดอยู่บ่เนี่ย
อัดอยู่
นี่เฮาสิปักผูกแบบนี้เนาะทุกคนสิใบคือโมสิใบคือไผเฮาสิปักทางขางมัน
ชีวิตแบบเรียวๆ
ประมาณเนี่ย ปักให้มันหลอบเลยก็ได้ ยืดอ่ะมีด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  จ้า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  พอดีเลยเนี่ย พอดีเลยทุกคน แต่จริงๆอยากได้ใส่นี่เนาะมันน่ารักดี วาดใหญ่โหดหรือเปล่า
บอกกับว่าหลอมน้องนี่บ่ได้ว่าข้างในเนาะ
มา
เออ แค่ให้ที่มันเป็นกลมๆมาได้ก็เลยเป็นไป ก็ได้
ดูว่าเขาจะมาเป็นยังไงนะทุกคน เขาจะกัดอันนี้ไว้ เฮ้ยมันบ่ลง ไม่กัดกันเลยไหมแต่เพื่ออะไรไปตอง
ถ้าเอามันเป็นสามเหลี่ยม
มองหน้า
อาจสิบ่งามแต่ก็กัดอยู่เด้อ
เออ กระทงยุคประหยัดยาย
ใช่ ต้องอย่างเงี้ย
ยุคประหยัดนะคะยุคประหยัด
แหมสามร้อยห้าสิบ
กระทงนั่นเหรอ
เอาสตังค์ไปลอยทิ้ง
เลย กับตันมาแล้ว
เนื่องจากว่าห้าโบมีอันนี้เนาะทุกคนถ้าเอาอันนี้กัดไว้ไม่ ไม่กันถูก ถูก
โซดา
โซดา
เอาไปเร็วเอามา
โซดาโซดาโซดาอย่าไปแย่ปลั๊กไฟนะ
อะไร
อันนี้เฮ็ดจังซี่นะ
มันสิอันนั้นบ่ได้นะติ
สเมก เมกยังไงวะ ภาษีจะช่วยทำนะคะ
นั่นเอา
เอาไหน
ไปตอง
เอาไปต่อโอเคอ่ะ โตไปเอา
เอาไปยิงให้แบบนี้เรา
เอาเก้าอี้มาให้ภาษีนั่ง
ไม่ต้องนั่งหรอก
ตอนนี้มีผู้ช่วยนะคะ
ยายแก่
ใส่เลย
ผู้ช่วยนะคะ
บอกคือว่าเล็กไป
แต่ว่า เออเอาใส่เออเออโอเค
ตัดก่อนเนี้ย ใจใส่
ถูกอยู่ในไตชั้นน่ะ
เอ้ยเอากรรไกรตรงนั้นมาหน่อยเด้
<laughs> ภาษีก็สนใจ กิจกรรมยามว่างนะคะทุกคน
กรรไกรบอกเจนเอาให้หน่อย เล็กไป
โอ้ขาถูกขาทำไมมาบอกขาไกล
จ้า
วันนี้แล้ว
จ้า
ไอ ไอเดอร์นะ
จ้า พ่อรู้แล้ว ขอหน่อยนะโกง ไอ้ยาย ขอขาทูบหน่อยนะยายนะ
ทำให้หน่อย
โทรศัพท์อยู่นี่ นี่เนาะทุกคนเพื่อประหยัดต้นทุนเขาไปเอาไอ้ค่าถูกของโกงมา หนูทำคลิปอยู่
อืม
เชียบ เพื่อที่เขาจะมากัดอันนี้นะ กันไกลอยู่นี่บอบบี้เหรอมาให้ปาซีหน่อย
เด็กเป็นไง
อ๋อ
งานหาไกลเลยบ่
ลงกระดิ่งมาเลยช่างมัน เออ จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะเฮาน่าจะปักไอ้นี้ก่อน
บ่ลง
ฮะเฮาปักไอ้นี้ก่อนแล้วค่อยเอานี่ทับไง
ใจเย็นสักหน่อยนะ
ถ้าหูรหัส
โตเบิ่งน้องเด้อ มันเฮ็ดหยังปุบปับปุบปับน่ะ
จนกว่าน้ำ
เออ นี่จริงๆเฮาเฮ็ดอันนี้ไว้ก่อนนะไหม เขาเรียกอะไรนะป้าสีเนี่ย มาจ้ามาเจอ เขาเรียกว่าทำอะไรวะ นะ นี่ให้เฮ็ดจังสีไปก่อนนะ นี่ไม่ เฮ็ดแบบนี้ แล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะทำอ๋อไม่เฮ็ดแบบนี้ก็ได้
เรียนมาแต่แบบนี้
ประมาณนี้ กับยำว่างจ้า ของเราเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า
มานี่ เอาไหม
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะทุกคนนี่กระทงเฮาง่ายๆแบบ ง่ายๆแบบประหยัดประหยัดเนาะทุกคนประหยัดต้นทุน ประหยัดมากไม่ได้ลงทุนอะไรสักกระบาทเลยนะคะทุกคน เพราะอุปกรณ์ของเรามีอยู่แล้ว
อองนี่ไปรักมาก
ไอ้กล้วยเราก็ไปขโมยมานะคะทุกคน <laughs> จะประมาณนี้นะคะ
บ่ลมเลย
อ่า ส่วนตัวเดียวเขาก็มาสอดใส่นี้เนาะ สอดลงนี้ เดี๋ยวเลิกเลิกเก็บด้านนี้ด้านข้าง ด้านข้างกล้องมันคือมั่วใช่ปะ ด้านข้างเนาะทุกคนด้านข้างเราจะเอาอันนี้ ปิดไว้ก่อน เสร็จแล้วเนาะทุกคนโอ้ยไฟสะท้อนสะท้อน
เปิดเปิดให้
นี่อ่ะ นี
แล้วเอามาใส่ดอกไม้
่ ทำง่ายๆบ่ได้เสียเงินจักบาทเนาะทุกคน เอาแบบแค่ลอยได้เนาะ
โยเตรียมขนมปังมันอยู่
เออแค่ลอยได้แค่นี้ก็
บอกให้เอา กระทงมานี่สิ
อ้าวหลุดไปแล้วอันนึง หลุดอันหนึ่งเดี๋ยวหาใส่เนาะทุกคนอีกช้อนหนึ่งมันหลุด ประมาณนี้
มาใส่ขนมปังมันไม่ใส่ดอกไม้
นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปพอกันอยู่ที่ลอยอีกทีหนึ่งนะทุกคนเนาะ เนาะทุกคนพร้อมออกเดินทางไปลอย สามอันกระทงคนละอันกินไปนำ อย่างอาหารปลากินเนาะอันนี้ของร้านเนาะทุกคน เอาใส่นมปัง
อืม
อันนี้ของ
ตั้งค่ะคือ
ลูกสาว เฮ็ดกันเองเด้อทุกคนบ่ได้บ่ได้เสียเงินจักบาท
ตั้ง
กระทงแบบง่ายๆอย่างที่ ที่ว่าให้ฟังแหละ เราจะใส่อันนี้ ใส่เข่งปลาทู นะ ใส่เข่งปลาทูเป็นกระทง ข้างในนี่เป็นเข่งนะทุกคน อ่าอ่าเข่ง แบบนี้เฮ็ดโบเบิร์ดอะไรอีกอันหนึ่ง โอเคพอกันมองลอยทุกคน
สาธุชนพ่อแม่พี่น้องที่จะมาร่วมเทศกาลลอยกระทงเนื่องในเทศกาล ปิดทององค์หลวงพ่อพระพุทธโสภณซึ่งเป็นงานประจำปีของวัดใหม่ยายนุ้ย มาร่วม เลือกซื้อเลือกหานะมาร่วมเลือกซื้อเลือกหากันนะในค่ำคืน